พูดถึงเรื่อง
ครับ เห็นไหม
แคทเวลาใครตอบใหม่นะหรือโดนหางไม่ดี
เอาเหรอโอเคมาแล้ว
โอเค คือถ้า
แกล้งน้องตลอด
บีบแคทป่ะไอ้บีบ
หายงอนยัง หายงอนยังน้องหายงอนยัง ฮะ
เกต
เดี๋ยวน้องก็งอนอีกหรอก
แกล้งน้องอาย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างลูก
อุ้ยหนูวิ่งมาจากมาลีนนท์ ลงว่าเหนื่อยไหม
สุขุมวิท
สุขุมวิท
พระรามเก้า
พระรามเก้า
โอ้ไป
โอเคพระรามเก้า ไม่ต้องให้อ่านเลยพระรามเก้า
พระรามเก้าจำได้ยัง
พระรามเก้า พระรามเก้า พระรามเก้า
จำได้ยังพระรามแปด
พระรามแปด MRT MRT พระรามเก้า MRT หนูขอโทษค่ะพี่ลูก หนูขอโทษ
อ๋อไม่ ไม่หัวเราะ MRT
MRT
ให้อาแคทใครอยากพูดก็แย่งไมค์แคทเอาแล้วกันนะครับ
เช็ดเข้าไปอีกครับ
ตอนไหลไว้เช็ด
ติดเลยติดเลยชิดเลยชิดเลย
ดูนิดนึงดูตอนไหล
โอเคนะ
คนผู้ชม
อย่า
โอเคนะอ้าว3 2
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ MRT สุขุมวิทครับ
เฟซครับขออีกทีครับ
ให้อายพูดแทนนะ
MRT
นี่
คืออะไรอ่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรครับทำอะไรข้างล่าง
คือว่าวันนี้พวกเราอ่ะมาถ่ายรูปมายืนให้คนถ่ายรูปเพราะปกติว่า standee นะพวกเราจะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับที่มีที่ไหนบ้างนะมีสี่ที่
มีที่สุขุมวิทครับ
มีที่สามย่าน
อ่าฮะ
MRT พระรามเก้าจะอาร์ทำไม
แล้วก็มีที่พหลโยธินครับจะมี standee ของพวกเราแบบนี้เลยมีสี่ที่แล้วก็วันนี้พวกเราก็มายืนให้คนเข้ามาถ่ายรูปกันเนาะเพราะว่ามีคนบอกว่าบางครั้งพอเดินผ่านไปผ่านมาก็อาจจะ ไม่ค่อยกล้าถ่ายอะไรเงี้ยแต่ว่ามาถ่ายนะครับเราจะยืนยิ้มอยู่นี้จนกว่าละครจะจบครับ
พี่เก๊ขอหนูขอทำหน้าอย่างนี้แบบนี้
พี่ทำแล้วมันไม่เหมือน
ไหนพี่หลุยอ่ะของพี่หลุย
มีแว่นนะมีแว่น
อ่ะแว่นแว่นแว่น
แว่นขาหักนะ
ไหนไหนลอง
เขาบอกเลยนะครับว่ามองข้างๆแล้วเหมือนมากเลยนะเนี่ย เออเหมือนนะ
เฮ้ยเกสว่าไง กระแสละครของพวกเรา ละครเรานะครับก็ on air ไปแล้วก็1วันก็คือเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับก็ feedback กระแสตอบรับเป็นไงบ้างครับคุณไอ
ดีค่ะ เพราะว่าคนชอบคนแบบลุกไปเข้าห้องน้ำไม่ได้จริงๆ เพราะว่าเรื่องมันสลับโหแบบเต็มมากเลย
คนละมาคนดูครับ แคทเป็นไงบ้างครับ
ค่ะหมายถึง
ละคร
ละครดูเองก็สนุกเอง
เออ
สนุกคือมันตัดเร็วมากเร็วกว่าภาคแรกเยอะ
แต่คือจริงๆมีตัดทิ้งไปด้วยเนอะมันมีโอ๊ยโอยแก้มนะ แก้มอยู่โอเคคือมันมีซีนที่ตัดทิ้งไปด้วยแบบเราเล่นกันแบบไว้เยอะเหมือนกันแต่ว่า
ใช่แต่ด้วยความที่แบบว่าละครถ้าเกิดว่ามีพวกนั้นมันอาจจะอืดยืดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องตัดหั่นออกบ้างนี่ไม่ต้องออกอากาศ
แล้วจะพูดทำไม
มีพูดไปแล้วครับผมไม่ต้องตัดพูดถึง feedback ละครที่ของ feedback ละครก็ดีครับผมแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราก็ยังมีหมายถึงว่าคนที่ติดตามมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วนะครับแล้วก็ยังมี ใหม่ๆด้วยเข้ามาติดตามซีซั่นสอง
ครับ
ครับผมแต่รับรองครับว่าสนุกกว่าซีซั่นแรก
ครับ
แน่นอนครับเพราะว่าเราปูเรื่องไปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเรารู้แล้วว่า
ใช่
character ของแต่ละคนนี่เป็นยังไง
ครับผม
ไม่จำเป็นที่จะต้อง อันนี้คือ action แล้วอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่แล้ว CG เป็นไงฮะสนุกไหม
CG อะคะ ก็สนุกดีนะคะใช่ไหม
ตกใจเลยแบบโอ้ CG เขาทำกันได้แบบเราทะลึ่งเอ้ยเราทึ่งทึ่งทึ่ง
ทึ่งไม่ใช่ทะลึ่ง
เป็นคุณจินเป็นคุณจิน
อ่า ฝากแล้วกันเราได้ฝาก standee ของพวกเราก่อน
ครับ
สี่ที่นะครับ มีที่สุขุมวิท
มีที่สุขุมวิทครับ
ย่าน
พระรามเก้า
แล้วก็ที่พหลโยธินครับ จะตั้งอยู่ตรงนี้จนกว่าละครของพวกเราจะจบ ก็มาถ่ายรูปก็ได้ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็
แชร์
ลง Facebook แชร์
โซเชียลมีเดีย
ใครถ่ายรูปคู่ใครก็แท็กอินสตาแกรมอะไรให้กันด้วยนะครับโอเคขอบคุณมากครับผม
โอเคครับ
เดี๋ยวขอซ่อมนิดนึงนะครับ มันจะมี